อ่ะถามถึงเมื่อกี้ค่ะน้ำตาซึมเลยครับบนเวที
อ๋อ ไม่แบบว่าเป็นคำถามแบบดักอยู่แล้วไงเออก็เรื่องลูกเรื่องอะไรอย่างเงี้ยแหละค่ะ
ยังไงบ้างพอเขาถามมาแล้วมัน
ก็เป็นคำคือวันนี้หัวข้อที่เราพูดกันบนเวทีเนี่ยก็คือเรื่องของความสุขในแต่ละช่วงวัยใช่ไหมคะเพราะว่าก็รวมพิธีกรของ Live Dot ที่เป็นตัวแทนของ gen ต่างๆพอดีเลยอะไรเงี้ยค่ะก็พูดกันถึงเรื่องความสุขอะไรเงี้ยค่ะก็คำถามสุดท้ายพี่จ๋าถามว่าเออ คือถ้าสมมติว่าเราจะต้องตายเอ้ยเหมือนกับว่าถ้าเราจะจำอะไรไม่ได้อะไรเงี้ยอยากจะจำภาพความสุขแบบไหน อย่างเงี้ยติดที่แบบว่าติดตัวเราก็คงเป็นเรื่องลูกเรื่องอะไรอย่างเงี้ยแหละ แค่นั้นแหละคนเป็นแม่แค่นี้อะไร มันแบบเรื่อง ไม่ต้องบิวไม่ต้องบิวขอร้องทุกคนคำถามต่อไป
แต่ไม่แต่ว่าแต่ว่าทัดใจแค่ไหนแต่ว่าล่าสุดเราก็อยากจะลาออกจากความเป็นแม่
ทำไมทำไม
มันดู
มัน
ถึง
ย้อนแย้ง
ยังไงคะ
ทำไม
แม่
เออ
ถึงอยากลาออกขนาดนั้น
ก็นี่ไงก็ เขาบอกว่าสุขกับทุกข์มันก็ร่วมๆกันได้แหละ
เป็นไง moment นั้นมันเป็นยังไง
ไม่หรอกมันมือไงลูกสามไงคะแล้วก็แบบ เรามีเด็กผู้ชายเราเหมือนมีเด็กผู้ชายสามคนอะเอาจริงๆใช่ไหมคะ
ยอมรับแล้ว
เออก็มันก็จะ บางทีมันก็วุ่นวายบางทีเราก็อยากได้ความสงบบ้าง
เออ
อยากจะแบบ เงียบๆอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ไม่ต้องตีกันไม่ต้องทะเลาะไม่ต้องมาฟ้องไม่ต้องอะไรไม่อยากรับรู้แล้วอะไรอย่างเงี้ย
เออ
มีทุกวันไหมเหตุเหตุการณ์มีทุกวันไหมคะ
มันจะมีวันหนึ่งใช่ไหม
ประจำนะคะเรื่องปกติอะแต่ว่าก็
แล้วแล้วโม moment นั้นมันเกิดอะไรขึ้นรู้สึกว่า
เออไม่หรอกก็คืออัมเขาไงก็คือเหมือนแบบ เริ่มหนักแล้วก็เริ่มแบบว่าขู่หน่อย
อืม
อ่าขู่หน่อย คือติดตลกด้วยอะไรด้วยเลยอย่างพี่สายเขาก็จะ get ว่าแบบพูดตลกอะไรอย่างเงี้ย
อืม
เออแต่เกลเขาแต่เกลพี่พานเหมือนรู้สึกนิดนึงรู้สึกนิดนึงก็จะมากอด
แล้วพี่พา พอเขามาเออใช่เขาเดินเข้ามาข้างหลัง
ไม่รู้เลยก็คือเจเกลค่ะ
เจ๊เกก็ยิ้มสู้อย่างเดียว
ตอนแรกไม่ยังตอนแรกยังไม่รู้ว่าแบบคืออะไรแต่ว่าเหมือน
คืออะไร
เออ
พอประมวลสักพักหนึ่งแล้วก็แบบเบะเลยอะไรเงี้ย
เออจริงๆจริงๆมันมีมีมที่เปรียบเทียบว่าลูกเราเป็น extrovert แม่เป็น introvert แล้วต้องมาเลี้ยงต้องมาอยู่ด้วยกันสี่คนมัน
เลี้ยงคน extrovert
ใช
มันมันปรับตั่วกันยังไงในจุด
คือชมอะติ๊กบ็อกถูกของ introvert ทุกข้อเลยแล้วเป็นแบบขั้นสุดอะ
อ่า อ่าอ่า
อ่าคือพวก introvert มันเสียงในหัวมันจะดัง
อ่าอ่า
อ่ามันจะแบบมันจะอยู่กับข้างในอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นเวลาที่แบบมันมีอะไรข้างนอกมันกวนเนี่ยมันจะรู้สึกว่ามันถูกแบบ
มากระทบอ่ะ
ลุกล้ำถูกแบบอะไรอย่างเงี้ยมากมันจะแบบ ก็จะคล้ายๆคนแก่แบบ
พื้นที่ส่วนตัว
ไปจะเออมันจะแบบว่าทนเสียงดังไม่ได้อะไรไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วบางทีมันวือวือมากๆมันก็จะแบบอยากจะกรี๊ดนะเนาะ
อืมอืม
เออค่ะ
แล้วต้องปรับยังไงให้มันดาวลงมาอย่างเงี้ย
เราอันนี้ก็พูดตรงๆคือบางทีมันต้องมีเวลาให้ตัวเองบ้างมันต้องพยายาม หาอาจจะเป็นแบบ moment สั้นๆอาจจะไม่ได้ไม่ได้นานมากคือบางคนเขาบอกเออไปนั่งสมาธิไปเลยคือลืมตาตื่นมาลูกก็เคลียร์ ถูกไหมนั่งนั่งสมาธิตอนไหนอะไรเงี้ยเออคือ
เออ เออ
เราตื่นเขาตื่นเราตื่นคือเราก็ต้องเอาเขาแล้วอะไรเงี้ยแต่ว่าก็
อ่า
พยายามหาช่วงแบบเล็กๆในแต่ละวันที่แบบ เหมือนมีอะไรที่แบบอยู่กับตัวเองเงียบๆห้านาทีสิบนาทีก็ได้ขอให้มันแบบ
ให้
ต่อเติมไปแต่ละวันเพราะอีกหน่อยเดี๋ยวเขาก็โตแล้วเราจะคิดถึงเวลาตรงนี้ด้วยซ้ำ
อ่า แล้วถ้ามันเป็น introvert แล้วเอา extrovert เข้ามาในชีวิตมันต้องปรับตัวหรือต้องเปิดใจมากแค่ไหนถ้าไม่พูดถึงว่าเป็นอาชีพแม่อะ
<laughs> ก็จริงๆ introvert บางคนก็ก็ก็มีเพื่อนเป็นเป็น extrovert นะก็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 พอมีบ้างนะ เออแต่ก็ ไม่มีลูกเลยไงลูกเป็น extrovert เลย
เออจริงๆมีเข้าห้องน้ำไปแล้วแบบ
ครับอ๋ออย่างเงี้ย
อาจจะไม่ได้ไม่ได้ขนาดนั้นแต่ว่า เออ พูดไงคือด้วยความที่ลูกเราแบบ เป็นแบบเนี้ยบางทีเราก็จะต้องอาจจะต้องปรับตัวในการที่ว่า
อ่ะ
อาจจะต้องยอมให้มีเพื่อนมาบ้านมียอมให้มีคนเข้ามาในในพื้นที่ของเรามาอะไรเงี้ยเพราะว่าลูกเราแบบ ได้พลังงานจากตรงนี้แต่เราอะได้พลังงานจากการแบบว่า
คนเดียว
อยู่คนเดียวอะไรเงี้ยบางทีก็แบบชวนเพื่อนกันมาเยอะๆแล้วก็มันกองรวมกันแล้วเราก็แบบเออหนีไปแป๊บนึงอะไรเงี้ยก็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 ปรับปรับไปค่ะ
อ๋อก็คือต่อต้านไม่ได้คือเข้าร่วมมาเลยดีกว่าอย่างนี้
ก็เข้าร่วมแต่ว่าก็อาจจะเลือกคนที่เข้ามาในใน circle ของเราเออ
เกลก็เลยต้องไปปรับทุกข์กับคุณยายแทนไปนั่งคุยเรื่องชาร์จบัสกันอยู่อย่างนั้นเป็นไงบ้างไงตรงนั้นเราตกใจไหมว่าคุยกันเป็นเรื่องเป็นราวมากยายหลาน
ใช่ ใช่ เขาก็จะเป็นกันอย่างเงี้ยเขาคุยกันเป็นเรื่องเป็นราวคือคนละเรื่องเดียวกันแต่คุยกันได้
เออเอารวมรวมกันเลย
ก็คนละเรื่องเดียวกันแต่ไปใจไปด้วยกันได้ใช่
เออดีใจมาที่รู้สึกว่าดูเข้ากันได้แบบต่างวัยแต่ เรื่องที่คุยกันมันเป็น
ไปด้วยกันได้
ไปด้วยกันได้แล้วเหรอนั่นอะเรื่องที่คุยกัน
เพราะว่าคนหนึ่งถามว่ายายรู้จักบัสไหมครับเรื่อง
มันผสมกันได้
ถามหนึ่งตอบสิบ
เดียวกัน
ใช่
เออ
เออก็ ก็ดีค่ะยายเขาก็เขาก็มีความสุขแหละเขาก็จริงๆเขาชอบเด็กผู้หญิงอยู่แล้วเออก็ ก็บางช่วงนี้เราไม่ค่อยมีเวลาเพราะเราก็ยุ่งกับลูกอะไรเงี้ยแกก็ขับขับรถเข้าเมืองมามามาเติมเกลมาเลย ค่ะ
ล่าสุด
มาอยู่กับหลาน
ล่าสุดที่มีสัมภาษณ์บอกว่าเมื่อไหร่จะเฉลยว่า ว่าบ้านบ้านรวยนะให้เจ๊เขาฟังไม่ได้ไม่ต้อง
เป็นคุณหญิงหมื่นล้าน
ลำบาก
ก็อย่างที่พูดไปเลยค่ะยังไม่ไม่ได้แบบเรา
เออ
ก็ให้มันรับรู้ไปตามสภาพตามอะไรอย่างเงี้ยเราก็ไม่ได้พูดว่า เรา
มีฐานะนะ
คือไม่เคยพูดนะคะคำเนี้ยเพราะว่า มันย่อมมีคนที่เขามีมากกว่าเราแล้วก็มีคนที่มีน้อยกว่าเราเอ่อคือมันเราไม่ได้อยู่ที่สุดที่ไหนสักที่อยู่แล้วอะไรเงี้ยคือ
อืม
ก็จะบอกลูกว่า ไปโรงเรียนไปเจอเพื่อนไปอะไรไม่ต้องไปโม้เออ
โอ้
ทำไมยังไงเขาชอบไปเล่าไง
ก็จะบอกว่าเออก็จะบอกไม่ต้องไปโม้นะว่าแบบเราอะไรยังไงอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่า มาที่นี่ได้ก็ก็แน่ทุกคนอยู่แล้วอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นคนที่มีมากเราก็อาจอาจจะมี
เออเออ
อะไรเงี้ยหรือว่าคนที่เขาไม่ได้มีเท่าเราอยู่ไปพูดอยู่ก็ไปทำให้เขาแบบ feel bad อะไรเงี้ยเออก็ไม่แบบบอกว่าเราไม่เราไม่พูดเรื่องนี้กันเราไม่มัน แล้วยิ่งอยู่เป็นเด็กอ่ะยังไม่ใช่เวลาที่อยู่จะต้องมา
ไม่ใช่
ให้คุณค่ากับเรื่องแบบนี้
ไม่ใช่ประเด็นที่จะต้องมานั่ง
อ่ามันยังไม่ใช่ประเด็นที่แบบนี้เราให้ ฝึกให้เขาแบบว่า value เรื่องอื่นมากกว่า
เออ
แล้วเขาเขาเข้าใจไหมในการที่เราบอก
แล้วจริงๆอยู่โรงเรียนก็คุยเออ
เข้าใจเข้าใจเพราะว่าบางทีเด็กบางทีเด็กมันแบบว่ามันภูมิใจอะไรอะไรบางทีก็จะพูดไปเรื่อยอะไรอย่างเงี้ยเออเราก็จะบอกเขาว่า
แล้วก็อยู่โรงเรียนก็คุยอะไรกัน
อยู่ไม่ต้องไปโม้นะอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าเพื่อนอยู่อาจจะมีคนที่แน่กว่าอยู่อีกมากมายอะไรอย่างเงี้ยแบบอยู่ไม่ต้องไปแบบ
เออ เออ แต่คนก็ชื่นชมเพราะว่าคุณเกลก็เลือกแต่สีเขียวไม่เลือกสีอื่นเลย เขาบอกว่าเป็นคนสมถะ เลือกแต่สีเขียวแบงค์เขียวเท่านั้นไม่เอาแบงค์อื่น
ยังไม่รู้จัก
ยังไม่รู้จัก สุดท้ายแล้วเห็นร้องไห้ในรายการกับคุณเป้ยน้ำตาคลอ
อ๋อก็นี่แหละเอ็นดูอะไรเงี้ยแหละก็จริงๆเรื่องไม่ได้มีอะไรเลยนะเออเรื่องไม่ได้มีอะไรเขาก็พูด ประสบการณ์แม่ๆอะไรเงี้ยเรานึกภาพออกไงเออนึกภาพออกแล้วแบบว่า เหมือนเวลาลูกไม่สบายเวลาแม่ทำงานลูก อะไรอย่างเงี้ยเรื่องแบบเรื่อง basic แต่ว่า มันต้องเป็นแม่มันถึงจะ get
และตอนนั้นแม่แม่สามคนก็คือร้องไห้หมด
ใช่ร้องกันหมดแล้วก็มีลูกสาวกันหมดเลยไงเออค่ะ
ขอบคุณคุณชม
ขอบคุณค่ะ
จ้า
อินเสิร์ตค่ะ
ขอบคุณค่ะ
อินเสิร์ตเลยค่ะ